ที่จะพูดถึงรถ รถใหญ่ จะเรียกว่าข้อดีของรถใหญ่นะ รถมันมีมันมีอยู่สามสี่ขนาดมั้งขนาดเล็กก็คือร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้าก็คือรถขนาดกลาง วิ่งในเมืองบ้างชานเมืองได้ ส่วนอันนี้ร้อยห้าสิบซีซีก็ถือว่ารถใหญ่ ส่วนเกินจากนี้เราก็เรียกอาจจะว่าบิ๊ก บิ๊กไบค์มั้ง แต่อันนี้ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะแต่หน้าตามันคล้ายบิ๊กไบค์ ข้อดีนะข้อเสียมันก็มีนะคือในเมืองมันเทอะทะนะ มันร้อยสี่สิบโลมันก็เข็นลำบาก ข้อดีก็คือ ตลอดเวลาที่ขี่พวก พวกเวฟกับคลิกเนี่ย ประมาณร้อยยี่สิบห้าทีซีเนี่ย พอวิ่งมาราชพฤกษ์หรือกาญจนาเนี่ย นะ คือในเมืองมันมีข้อดีเยอะแต่ข้อเสียคือเวลาวิ่งพวกถนนใหญ่ๆเนี่ย เราจะต้องวิ่งซ้ายตลอดนะ และทางซ้ายคุณก็รู้อยู่แล้วมันจะมีรถจอดออกจากซอยบ้าง รถ อะไรสารพัดบ้าง ซึ่งเลนขวาเราวิ่งไม่ได้เลย เลนขวามันก็ต้องอยู่ตั้งแต่ความเร็วตั้งแต่แปดสิบถึงร้อย ซึ่งรถเล็กเนี่ยมันออกขวาเนี่ยมันจะปิว มันสู้ลมไม่ไหว แต่คันนี้ร้อยห้าสิบเนี่ย หรือคือคือนึกภาพไหมบรรยากาศเหมือนกับเราขับรถเก๋งอะ เราวิ่งชิดขวาตลอดเลยอะนะ โอเคบางคนก็บอกว่าอันตรายแต่ความจริงไม่อันตรายนะเราขับเหมือนกับขับรถเก๋งอะข้างหน้าไปยังไงแล้วก็ตามเขาทิ้งระยะห่าง นะ แล้วเราความเร็วเราได้แปดสิบถึงร้อยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับไม่มีใครจี้คุณหรอก เพราะว่าระยะเวลาขนาดนี้ใช้ได้เลยนะอันนี้คือข้อดีนะ ฝากไว้นะเผื่อจะเป็นประโยชน์ นะ โอเค อ่าโชคดีครับ